สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับ ซึ่งวันนี้ทางช่องขอนำพาทุกท่านมาพบกับรถในค่าย Honda นั่นเองนั่นก็คือตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะรุ่น Sport Edition นะครับถือว่าเป็น ตัวแต่งนะครับเป็นโทนสี ดำแดงนะครับในส่วนของตัวสปอร์ตนี้นะฮะคือเบื้องต้นก็คือสีสันนี่นะครับสิ่งที่ดูแล้วมันดุดันนะความเป็นสปอร์ตนะฮะก็คือมีโทนดำนำหน้านะครับแล้วก็จะมาตัดด้วยโทนสีแดง ซึ่งอาจจะมีสติกเกอร์ฮะที่เป็นด้านหน้าที่เป็นโลโก้คำว่า Honda แล้วก็สติกเกอร์ที่คาดอยู่ด้านหน้าส่วนหนึ่งฮะที่เป็นสีแดงฮะแล้วก็มา fairing ข้างล่างฮะ fairing ล่างนะครับ ฝาครอบหรือว่าฝาฝาครอบตรงพักเท้านะครับแล้วก็เป็นเส้นสติกเกอร์คำว่าสปอร์ตนะฮะที่อยู่ด้านข้างแล้วลากยาวมาที่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีตัวคำว่า PCX เป็นโลโก้สีแดงมาที่ตัวกันตกด้วยนะนี่คือที่เป็นโทนสีแดงนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือเน้นไปที่โทนดำมากกว่าแดงนั่นเองนะก็เลยเป็นดำแดง ตัว Sport Edition นะครับโอเคครับนี่คือเป็น ภาพสีสันนะครับซึ่งนะฮะโทนสปอร์ตนี้จะเป็นแบบดำด้านนะฮะก็ถือว่าไม่ใช่ตัวดำเงานะครับถ้าเราดูแล้วมันก็จะเป็นแบบ ประมาณที่ที่เห็นนะครับนี่เลยฮะ สังเกตตัวชิวหน้าฮะดำฮะแต่ว่าดำกับกับตัวของ fairing จะไม่ไม่เหมือนกันนะก็คือดำตัวนั้นเป็นดำเข้มเลยตัวหน้ากากนะครับ โอเคครับนี่คือในส่วนของโทนสีนะครับ ในส่วนของ จุดเด่นๆนะครับนะฮะก็คือโลโก้อย่างที่แจ้งไปครับ PCX ก็เป็นการบอกความโดดเด่นนะสปอร์ตหรือว่าเป็นตัวคำว่า PCX นั่นเองนะครับที่แน่ๆของตัวรุ่นนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะก็คือตัวเครื่องยนต์ใหม่ของค่าย Honda นะครับเน้นความแรงความประหยัดนะครับ รักษามลพิษนะครับก็คือไม่ปล่อยก๊าซเสียออกมา ภาวะ ภายนอกมากเกินไปนั่นเองนั่นก็คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะครับนี่เลยฮะ โลโก้นี้ถือว่ากำลังดังฮะเนื่องจากว่าอยู่ในรายการ MotoGP เอาไปติดใส่ตรงที่รถที่มาเกรสนะครับขับขี่นะครับและมาดูที่ ส่วนของ ดิสเบรก นะฮะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปก็คือตัว เอ บี เอส นะครับดิสเบรกก็คือดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังนะครับถือว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับก็คือถ้าเป็นระบบ เบรก เอ บี เอส แล้วก็คือเป็นช่วยในการป้องกันไม่ให้ล้อล็อกนั่นเองฮะสร้างความปลอดภัยเวลาเราเบรกก็เกิดความมั่นใจหยุดรถได้ดังใจคิดแล้วก็ ระยะการเบรกก็จะสั้นลงมาอีกด้วยนะครับนี่คือในส่วนของระบบเบรกเนาะนะฮะมาที่ ส่วนด้านหลังก็อย่างที่เห็นนะก็เป็นระบบดิสเบรกเหมือนกันนะครับโอเคฮะ แล้วก็มีระบบตัวที่บอกว่าเป็นตัวป้องกันนะฮะหรือว่าเป็นตัวควบคุมนะครับถ้าเป็น เรียกของชื่อ Honda ก็จะเป็น หลายตัวหน่อยนะ เอช เอช ที ซี นะก็คือพูดได้ง่ายก็คือเป็นตัว สร้างความสัมพันธ์ระหว่างล้อหน้าหลังครับก็คือป้องกันไม่ให้ล้อหมุนฟรีนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นตัว ช่วยป้องกันไม่ให้ล้อ หมุนฟรีก็คือให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างหน้าหลังไปพร้อมๆกันนั่นเองไม่ให้เกิดการลื่นไถลนะครับนี่คือเป็นระบบ safety เข้ามาอีกขั้นหนึ่งระดับหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันครับมาที่ตัวระบบไฟครับตัวไฟหน้านะครับก็จะเป็นดีไซน์ไฟใหม่นะฮะก็คือไฟหน้าเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับก็คือดีไซน์แบบหรูอีกขั้นนะฮะถือว่าเท่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าตัวไฟหรี่ต่างๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงไฟเลี้ยวนะครับ นี่คือโฉมไฟหน้ารูปลักษณ์ของ โทนของไฟหน้าส่วนด้านหน้านั่นเองครับก็คือมันจะกลมกลืนไปกับตัวแฟริ่งด้านหน้านั่นเองนะครับนี่คือในส่วนของด้านหน้า มาที่ตัวไฟท้าย รูปทรงของลักษณะของไฟท้ายก็เช่นเดียวกันครับนะฮะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ถือว่าตัว pcx นะฮะรุ่นนี้ก็เป็นระบบไฟ แอล อี ดี รอบคันนะครับ ขึ้นไปต่อที่ตัวเรือนไมล์นะครับ ในส่วนเรือนไมล์ก็เป็นแผงหน้าปัดดิจิตอลนะครับถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่แสดงข้อมูลถือว่าครบครันอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการการบอกการแจ้งเตือนนะฮะไฟแจ้ง เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับไฟแจ้งตัวแบตเตอรี่หรือว่าจะเป็นการแจ้งตัวระบบการป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับตัว idling stop ต่างๆก็มีมีให้หมดเลยนะครับก็คือการโชว์ต่างๆของฟังก์ชันก็น่าจะครบครันมาดูที่ตัวแฮนด์นะครับแฮนด์ก็คือนี่ฮะก็จะเป็นโทนโครเมียม ซึ่งดูแล้วเป็นการตัดกับตัวสีรถนะฮะก็สร้างความหรูหราขึ้นมาอีกในตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มาสวิตช์แฮนด์ด้านขวาสวิตช์แฮนด์ด้านขวาก็จะมีตัว idling stop ตัวช่วยในการ หยุดรถหรือว่าดับรถหรือว่าหยุดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติเวลาเราไปขี่มาแล้วไปจอดไปหยุดไปนิ่งนะฮะถึงจะไม่ปิดสวิตช์กุญแจรถก็จะมีการหยุดการทำงานนะครับถ้าจะไปก็สามารถสามารถ บิดคันเร่งต่อได้เลยนะครับหรือจะใช้งานหรือไม่ใช้ก็ได้ในระบบนี้ตัวนี้ก็คือเป็นไฟพาหมากฮะแล้วก็ข้างล่างก็เป็นไฟอ่าตัวตัวเป็นตัวสวิตช์สตาร์ทมาที่สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายก็เหมือนทั่วไปครับก็คือไฟต่ำสูงแล้วก็ สวิตช์แตรนะครับนี่เลยก็มีให้ครบครันนะครับ นี่คือในส่วนของแผงหน้าปัดเรือนไมล์มาดูที่ตัวกุญแจครับ ตัวกุญแจนั้นก็จะเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นการควบคุมง่ายๆนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นระบบกุญแจรีโมทนะครับเนี่ยแผงตัวสวิตช์หลักของมันก็คือจะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเรามีตัวรีโมทนะฮะอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ในรัศมีที่กำหนดนะฮะก็สามารถนะครับควบคุมการใช้ กุญแจได้นะครับเนื่องจากว่าถ้ามันอยู่ในรัศมีนะครับก็คือไม่เกินประมาณสักแปดสิบเซนนะครับก็สามารถสั่งการที่จะมาเปิดหัวแก๊สตรงนี้ได้นะครับถ้าเราจะเปิดเบาะเปิดตัวฝาปิดถังน้ำมันก็กดตรงนี้นะฮะก็คือจะมีทั้งปลดเบาะแล้วก็ปลดตรงฝาปิดถังน้ำมันนะครับอยู่ตรงนั้น โอเคครับแล้วก็จะมีไม้พิเศษกรณีฉุกเฉินแบตเตอรี่หมดนะฮะก็จะมีให้นะครับนี่คือในส่วนของกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับพกพาง่ายใช้งานสบายสบายสะดวกด้วยนะครับ โอเคครับในส่วนคร่าวๆในรูปแบบรูปลักษณ์ต่างๆนะ จุดเด่นๆของรุ่นนี้นะฮะก็อย่างที่แจ้งไปก็คือตัว pcx หนึ่งร้อยหกสิบ จุดหนึ่งครับที่มีกล้องไม่ใช่กล้องนะครับกล่องเก็บของด้านหน้าก็คือช่องด้านซ้ายนะฮะมันจะมี ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับซึ่งเป็น ตัว เรียกว่า เป็น ยู เอส บี Type C นะครับก็สร้างความสะดวกสบายในการใช้งานด้วยอีกเช่นเดียวกันมาดูกล่องเก็บของใต้เบาะนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเปิดขึ้นมาเป็นเบาะเปิดแบบค้างนะฮะก็คือไม่หล่นนั่นเองฮะก็คือถ้าเราเปิดนะครับก็เปิดขึ้นไปปุ๊บไม่หล่นลงมา ตัวกล่องเก็บของใต้เบาะนั้นก็ถือว่าขนาดใหญ่นะครับนะถือว่าเป็นกล่องยูเบาะขนาดใหญ่ถ้าคิดเป็นปริมาตรแล้วก็อยู่ที่ความจุสามสิบลิตรนะฮะสาสามารถนะเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับโอเคฮะแล้วค่าความประหยัดน้ำมันก็มีการแจ้งด้วยนะฮะอยู่ที่ ห้าสิบกิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนั่นเองส่วนในราคาแนะนำที่ทาง Honda เปิดตัวมานะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนั่นเองครับราคานี้ขึ้นอยู่กับทางร้านแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันในการจัดโปรโมชั่นนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมายังไงแล้วหากเห็นว่าเป็นคลิปที่ดีนะฮะก็สามารถแชร์ได้นะฮะหรือว่าถ้าไม่อยากจะ พลาดโอกาสในการรับข่าวสารในรถรุ่นใหม่ๆก็สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเพื่อเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองจะได้เป็นการแจ้งเตือนครับสำหรับวันนี้ฮะหากท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเมนมาใต้คลิปนี้เลยครับวันนี้ช่อง Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ